เราอยู่ในเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดสุ่ม skill นะครับตัวเกมเป็น demo อยู่เนาะ เล่นได้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็คอมนะครับ การตั้งค่าอะไรต่างๆก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นโหมดจัดอันดับนะครับ มีความสำเร็จให้เราปลดล็อกเนาะ เงามืดกลืนกินนะครับ แสงสว่างเริ่มริบหรี่ลง เลือกฮีโร่นะครับ แล้วก็ตีอาวุธอยู่รอดให้ได้นานที่สุดเนาะ ปลดล็อกนะครับ ตำนานอะไรต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นฮีโร่นะครับ ตัวนี้ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าโชคดี แล้วก็บวก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ พี นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็คือเวลาที่เรา dash หลบอ่ะ มันจะตีแบบ critical นะครับ แล้วก็ critical damage คูณสาม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ damage หลังจากออกตรงนั้นใช่ไหม เดี๋ยวเล่น Phoenix ก่อน แล้วก็ ตรงนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเป็นสายนะครับ สายอาชีพ แยกมาอีกทีนึง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นความยากความง่ายนะครับ มีง่ายเนาะ ปานกลาง แล้วก็อันนี้จะเป็นโหมดจัดอันดับนะครับ ถ้าใครที่อยากติดอันดับอ่ะ ก็ต้องเล่นโหมดยากสุด ปุ่มขวาจะเป็น dash หลบนะครับ ปุ่มซ้ายจะเป็นเคลื่อนที่ อันนี้เขาสอนเราเล่นอยู่ กำลังจะจบนะครับ ตอนนี้ก็จบเวฟแรกแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรให้เราเลือกนะ ไปกันต่อเวฟสอง สามสิบวินะครับ คือเราจำเป็นต้องฆ่าทั้งหมดหรือเปล่า หรือว่า แค่อยู่รอด ให้ครบ สามสิบวิ จะตาย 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 โอ้โห ตายนะครับ เดี๋ยวลองไปโหมดง่ายดู อ่า เมื่อกี้เราเล่น Phoenix ใช่ไหม ต่อไปเล่น อ่า ตัวนี้บ้างนะครับ โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติด crit แล้วก็มี สองสายเราเลือกนะ สาย damage กับสายแบบกลางๆ ไปเล่นแบบง่ายดูนะ เวลาเรา dash หลบใช่ไหม มันจะตีติด crit ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือติด crit แน่นอน อันนี้คือตีธรรมดานะ ตัวหนังสือแบบตัวเลขมันจะ เป็นฟอนต์ปกติใช่ไหมพอเรา dash หลบนะครับปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นฟอนต์แบบติดครีนะครับ ฟอนต์ใหญ่หนาๆหน่อย จบ wave แรกจะมี skill ไหมเราเลือกละนะครับ ก็จะเป็นอ่า damage สายธาตุเนาะ electric นะครับ โจมตีปกติ โจมตีแสง โจมตีไฟ บวกโชคดีใช่ไหมบวกโชคดีเหมือนกัน บวกฮิว อ่าห้าเปอร์เซ็นต์โจมตีไว เออตัวนี้เล่นสนุกนะ เวลาเรา dash หลบนะครับ มันจะตีติด cri แต่ถ้าใครที่อยากได้ skill ดีๆอาจจะต้องเล่นตัวฟีนิกซ์ ตัวที่มันได้ค่าโชคดีนะครับ พวก item อะไรต่างๆ อ๋อ พวกนี้มันจะเป็นค่า status แบบ อันนี้ไปเลยเนาะ อ่าถ้าเรา dash หลบมันจะเป็นการโจมตีด้วยใช่ไหม เออ ใช่นะครับ เมื่อกี้เราเลือก skill อ่า electric มาเนาะ ไฟฟ้านะครับ เนี่ยมันจะมีสายฟ้าอยู่รอบตัวเรา จะตาย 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 โอเค รอบนี้ฆ่าไม่หมด อ๋อ เราไม่จำเป็นจะต้องฆ่าให้หมดก็ได้นะครับ คืออยู่รอดให้ได้ สามสิบ วิเนาะ แต่ว่าการฆ่าให้หมดเนี่ยมันจะได้ เอ็กซ์ พี นะครับ เอามาเลือกเอฟเฟกต์แบบนี้แหละ ตอนนี้เราเจอบอสแล้วนะครับ ตรงนี้ใช่ไหมบอส มันไปไหนละ พุ่งใส่บอสไป เอาสายฟ้าโจมตีไปนะ เราต้องฆ่าบอสให้ได้ก่อนที่มันจะหมดเวลาหรือเปล่า โอ้ นี่จะเป็นเอฟเฟกต์แบบสุดสวยแล้วนะ ก็จะมีไฟใช่ไหม มีสายฟ้านะครับ แล้วก็มีแบบแสง ก็ต้องเลือกอันใดอันหนึ่งใช่ไหม เอาไฟไหม เผา ตอนนี้เราเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมที่ไม่ได้เล่นอ่ะ ตัวที่อ่า damage นะครับ ตัวโจมตี อันนี้จะเป็นตัว cri damage นะเราเล่นตัวโชคดีไปนะครับกับตัว cri damage ดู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 มัน dash หลบนะครับ สนุกเลยนะแบบนี้โอ้โห ตายครับ <laughs> ไปเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ อ๋อมีสายอาชีพหลากหลายละ มา silver นะครับปลดล็อกไปแล้วก็เหลือ medium ใช่ไหมที่เรายังไม่ได้เล่น อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นตัวแทงหอกปะใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ ตัวเกมยังเป็น demo อยู่นะครับ มีให้เราลองเล่นทั้งโทรศัพท์แล้วก็ในคอม แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าอ๋อ ตรงนี้จะเป็นวงในการโจมตีเราใช่ไหม ระยะการโจมตี